สบายดีพี่น้องบ่ถามแหน่เจ้าเคยมาอยู่บ่หานคำตัวนี้
บ่เคย
เขาเจ้าว่าเรามีคำหลาย
จั่งว่าบ่จัก
เนาะซื้อมากล้วยแล้วย่างไปเบิ่ง
อา
มาป่นเราก่อนเจ้าของไหนมีการเราอยู่บ่
ลองเบิ่งเนาะ ไปกับคำหล้าเพิ่นเบิ่ง
โอ้ยผัวเราอยู่ผัวเราอยู่ ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าว่าเจ้าของห้านหางามหั้นนะแต่ผัวเราอยู่แล้วสิมาปล้นเขาเจ้ามื้อนี้ปล้นคำบ่หลายดอก เส้นได้ใหญ่ชุดเอาตัวนั้นเลยแต่ว่าผัวเราอยู่
มาเห็นหัวอยู่เนาะ
โอ้ยตายแล้ววันนี้
คิดว่าอยู่คนเดียวติ
พี่น้องพี่กัดพี่กัดอยู่ตรงเห็นเด้อบ่ได้สิมาปล้นเราฟังผัวเราอยู่นี่ตายบดอันเจ้
หืม
อันเส้นนี้ให้จักบาทก่อนเส้นใหญ่เอาตัวใดเส้นใหญ่สุดนี่นะ
เส้นใหญ่สุดน่ะเด้ห้าบาทเลยจ้ะ
มันน้อยบ่เนาะ บาทนี่ห้าบาทนี่ เอาตัวใหญ่แหละเพราะว่ามันน้อยมันมันบกคุ้มเนาะ
อืมมันน้อยแล้วมัน
เขาดึงยาก
เอาดูยากนี่เลยคำงามๆพี่น้อง
ชุ่ม เอาเส้นใหญ่โลด
อันนี้ก็
เส้นละ
ประมาณนั้นสองบาทบ่สองบาทน่ะอันนี้สองบาท
เส้นละ สองบาท เออสองบาท
ตอนนั้นแล้วผู้นั้นผู้นี้ถามว่าค่าดองหลาเท่าใดแม่บอกแล้วสองแสนบาทเนาะ
กล้วยเลย พอเอาไป มีประโยชน์เพราะว่าถ้าย่างกินร้อน
โอ้ ได้หลายแท้ สองแสนบาท
คนเคยกิน
เพราะว่าไอ้ค่ำคู่มือนี่ค่ะบาทหนึ่งมันกระตกอัน
เป็นคนชอบกิน
สามสิบห้าพันปลาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สามสิบห้าพันแปดร้อย
พูน พูนหันหัน
มันเลทเท่าไหร่ก่อน
มันมันมันหลายแล้วฉะนั้นแล้วก็คือ
หกสิบ
สาวสามล้านปลาเดี๋ยวเนาะ
บ่พอเนาะสิบล้านนี่ค่ะข้าวปุ้นก็ยังบ่ได้นะคู่มือนี่เนาะข้าวปุ้นเพลงหนึ่งก็หลายหลายหมื่นหนึ่งก็หลายหลายเติบเด้
บาท เห็ดกระปุ้นนะ
เออเฮ็ดข้าวปุ้นก็ได้บ่พอค่าเต็นท์ค่าโต๊ะค่าตังโอ้หลายอย่าง
หลายอย่าง
ชีวิตมีค่า
ต้องเพิ่มอีเดอร์ขาดองมันคำหลาเลย
สีมาบ่นตามจริงเขาว่าประมาณสองร้อยล้านสองร้อยล้าน
โอ
แม่ว่าอารุษให้สองแสนบาทเอาไปเลย
้
เจ้าก็เลยลองมาถามเบิ่งราคาคำเบิ่งบ่
ก็เลยมาถามเบิ่งราคาคำไว้ก่อน
แล้ว
โน่นนี่ทำเป็นห้าบาทพอเราเบิ่งเลยจับแล้วแล้วก็แล่นเลย
อ้ายเบิ่งเลยเบิ่งกันนี่แหมหาบาทเลยจับ
อันนี้ห้าบาทเนาะ
แมนหาบาท
เฮียอย่าเผาแนมอย่าเผาเด้อปืนนะ
หาบาทเลย
อันนี้คือคำเส้นหนึ่งห้าบาทเนาะพี่น้องเส้นหนึ่งห้าบาทกล้องมันกะสิม่วนเนาะเพราะว่าอีกเครื่องนะครับ มันแบตมันหมดเนาะอันนี้ห้าบาทจับแล้วแล่นเลยเนาะอันอยู่ไทยคือบ่รอดประตูแล้วก็เปิดไว้อีหลีเอาหันหันเบิ่งไหมตากล้องหันเบิ่งไหมเราบ่ฮู้จักเฮาซ้ำนี่รับแล้วแล่นเลย นี่เนาะโอ้ย
คำร้านเพิ่นงามเนาะ
ทำแมนทำสี่มาเก้าเลย
เนื้องามขนาด โอ
เปลี่ยนได้บ่เอาปลดอันข้อนี่กับอันนี้เปลี่ยนกันนะ
้
ทำสี่มาเก้าเลย
ไปแล้วบ่ได้เลยยังกำลังสิไป
อิหยังก็
ว่ากำลังสิไปวัดบ่
บ่มาแล้วเมื่อวานนี่ไปแล้วสิเข้าสวรรค์ไปตามล่าอันเจ้ทางสวอกสวรรค์ก่อนแนวใดอยากเห็นอยู่พี่น้องประกาศหาในอยเด้อกระเทินมาหาคำขอบใจหลายเด้อเจ้
เดี๋ยวสิเข้าสวรรค์ อ่าขอบใจ
อันนี้ให้เอิ้นเจ้นี่เราเป็นเจ้อีหลีเนาะบ่แม่นเจ้ทิพย์แล้วก็เราก็บ่ได้ซื้อเจ้ทิพย์พร้อม โอ้ยเฮาแกล้งแห้งเพิ่นว่านี่ค่ะ อันนี้เว้าความจริงเนาะเจ้คือเจ้เนาะช่อคือช่อเนาะอ่า อันนี้เนาะประเด็นเคลียร์ตัวนี้เนาะบ่แม่นเจ้แล้ว300,000ก็ต้องไปหายืมเงินคนอยู่ต่างบ้านบ่ไหวนะจ๊ะ ไม่ไหว อ่า ฉะนั้นแล้วตามหาพิกัดหน่อย ผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอนี้บอกแน่ว่าเราอยู่ไสนั่งอยู่ไสตอนนี้ก็มีเวียกอะไร เอ่อทางของการกลุ่มทางปกสแขวง ขอเรียงเชิญเด้อกะลงมาล่มกันแหน่มีปัญหาอันใดติดใจหม่องใดบ่พอใจหม่องใดมาล่ม
แล้วถ่ายคลิป
มาล่มเด้อจ้ะมาล่มฝากบอกนางแหน่
ไล่สดไว้มันส่ง
ผู้ใดเป็น FC ที่ว่าเราถูกเราต้องก็ฝากบอกเรานำเพราะว่าตอนนี้คำหลามาแล้วตอนนี้อยู่บ้านนะที่แบบเงียบๆไปเพราะว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่ทางศาลทางหยังเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียก
ไล่มันส่ง ฮะ
ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยก็เชิญห้องการกลุ่มนัดเด้อปกสแขวงก็ได้ถ้าบ่ฮู้ปกสแขวง search ใน Google Map ก็ขึ้น ขอความกรุณาขอขอบใจหลายสบายดี